วันที่ 11ค่ะ วันที่ 11 เดี๋ยวบินเดี๋ยวก็เดี๋ยวมีพี่ๆแฟนคลับไปส่งด้วย
Hi bye ที่สนามบิน
แปลว่าอะไรนะพี่ hi bye
อ้าวนี่เป็นอะไรเนี่ยจะไปเรียนอังกฤษอยู่นะเด็ก
เอ้าก็รู้ยังเราว่าทำไมถึงไปเรียน ไม่ถึงค่ะ แต่วันนี้ถือว่าเป็น first time นะโอ้ย my first time ใช่เป็นการแบบว่าถ่ายรูปแล้วก็นั่งคุยอ่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
หนูไม่เคยทำแบบนั้นกับพี่ๆแฟนคลับเลย เพราะส่วนใหญ่เขาก็จะแบบไม่ค่อยคุยเขาก็จะถ่ายคลิปเราอะไรอย่างเงี้ยหนูอาจจะไม่ใจหายแต่แม่ใจหายแน่ๆ
อ่า
อาทิตย์2อาทิตย์แรกเนี่ยก็คือผู้จัดการพี่เบิ้มกับทีน่าไปด้วยก่อน
อ๋อ
เพื่อเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วยืนเอ๋ออยู่กลางลอนดอนก็จะได้มีคนช่วย
เออเออเออ
แล้วก็ช่วงกลางๆเนี่ยก็จะมีอ่ะน้องเทศหนึ่ง
อ๋อ
น้องเทศไปอยู่ที่ลอนดอนแล้ว
อ๋อ
ก็เราไม่เหงาแล้ว แล้วก็มีเพื่อนที่ไทยที่จะบินมาดูบอลด้วย
อ่า
ก็เลยแบบกูไม่ได้พูดแล้วภาษาก็เดี๋ยว2อาทิตย์สุดท้ายพี่เล็กก็ตามมา
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่า
ไม่ได้อยู่คนเดียวเลยสักที
น่าจะไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ที่โรงเรียนก็มีน้องที่เป็นน้องคนไทย
เออ อีก
5คน
อ่า
โอเคไม่ได้พูดละ
ก็เลยว่า เอ๊ะน่าจะพูดไทยเลยล่ะหนูว่า
ความพร้อมหน่อยค่ะจะไปต่างประเทศแล้วเธอทำงานจนวันจะบินแล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
วันที่ 11ค่ะ วันที่ 11 เดี๋ยวบิน เดี๋ยวก็เดี๋ยวมีพี่ๆแฟนคลับไปส่งด้วย
อ๋อโอ้เหรอจะมีแบบ session แบบ hi bye ที่สนามบิน
แปลว่าอะไรนะพี่ hi bye
อ้าวนี่เป็นอะไรเนี่ยจะไปเรียนอังกฤษอยู่นะเด็ก
เอ้าก็รู้ยังเราว่าทำไมถึงไปเรียน ก็ต้องไปเรียนไง
แบบว่าเออเป็นแบบ moment เล็กๆแบบ bye bye อำลาเอ
Hi bye bye อ๋อ Hi bye bye
อ เป็น friend benefit friend benefit ไง
ไม่ถึงค่ะ แต่วันนี้ถือว่าเป็น first time นะโอ้ย my first time ใช่เป็นการแบบว่าถ่ายรูปแล้วก็นั่งคุยอ่ะ
อ๋อเหรอ
หนูไม่เคยทำแบบนั้นกับพี่ๆแฟนคลับเลย เพราะส่วนใหญ่เขาก็จะแบบไม่ค่อยคุยเขาก็จะถ่ายคลิปเราอะไรเงี้ย เราก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ เออเออ
เราถามเขา เขาไม่ได้ถามเรา เขาก็เขินๆนี่เออเป็นครั้งแรก เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็น่าจะมีfeelนั้นละค่ะ
เออ
ใจหายไหมคะอีกแค่ไม่กี่วันเอง
อืม
จะไปละ2 เดือนเนี่ย
หนูอาจจะไม่ใจหายแต่แม่ใจหายแน่ๆใช่
อ่า
เพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยแบบตื่นเต้นกับการแบบไปต่างประเทศสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็ไปทำงานบ่อยเขา
เออ
จ้ะอ๋อนึกว่าคุยกับหนู
แล้วแม่
ไปแล้วกลัวแม่ร้องไห้ไหมอะโบ
หูดีไปหมดเออ
ฮะ
กลัวแม่ร้องไห้ไหมเราไปแม่แบบ แม่ต้องคิดถึง เออ
อืม
ก็คงร้องไห้ทั้งคู่แหละค่ะแต่ก็อาจจะเป็นแบบ
เออ
feel กลืน
เออ
น้ำลายกลืนน้ำตากลืนทุกอย่างเข้าไปอะไรเงี้ย
เออ
เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยแบบแสดงอาการสักเท่าไหร่
เออแต่2 เดือนแป๊บเดียว
จริงๆเร็วมากเลยนะ เพราะว่าใน2เดือนเนี่ยค่ะอาทิตย์2อาทิตย์แรกเนี่ยก็คือผู้จัดการพี่เบิ้มกับทีน่าไปด้วยก่อน
เออ อ๋อ
เพื่อเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วยืนเอ๋ออยู่กลางลอนดอนก็จะได้มีคนช่วย
เออเออเออ
แล้วก็ช่วงกลางๆเนี่ยก็จะมีอ่ะน้องเทศหนึ่ง
อ๋อ
อ่ามีเพื่อนละ
น้องเทพไปอยู่ที่ลอนดอนแล้ว
อ๋อ
ก็เราไม่เหงาแล้ว แล้วก็มีเพื่อนที่ไทยที่จะบินมาดูบอลด้วย
อ่า
ก็เลยแบบกูไม่ได้พูดแล้วภาษาอังกฤษ
ไม่เราต้องพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนเราที่นู่นสิ
เราลองพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อน
โอ้พาย
มันต้องฝึกนะ
ใช่ใช่ก็ต้องฝึกแล้วก็เดี๋ยว2 อาทิตย์สุดท้ายพี่เล็กก็ตามมา
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่า
ไม่ได้อยู่คนเดียวเลยสักที
น่าจะไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ที่โรงเรียนก็มีน้องที่เป็นน้องคนไทย
เออ อีก
5 คน
อ่า
โอเคไม่ได้พูดละ
ก็เลยว่า เอ๊ะ
จะได้ไหมเนี่ย
น่าจะพูดไทยเลยล่ะหนูว่า
กลับมาไทยชัดกว่าเดิม
ใช่
เออ
ได้เปลี่ยนบรรยากาศ
เหมือนไปพักร้อนนะเหมือนไปพักร้อน
เออไม่เป็นไรเนาะ2 เดือน
อันนี้เคลียร์งานอันนี้เคลียร์งานไว้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะพร้อมบิน
เคลียร์เรียบร้อยค่ะ แต่จริงๆ เหมือนจะมีงานที่ต้องบินกลับมาทำด้วยเป็นแบบถ่าย
อ่า
แต่ก็ไม่แน่ว่าจะได้ไหมหรือว่าอะไรยังไง ต้องรอดู
รอ confirm
ใช่
แต่ก็สามารถถูกไหมล่ะที่เราบอกว่าเรากลับมาได้
ก็ทำได้ก็ทำได้ค่ะ ซื้อตั๋วให้หนูดี
เอองานถ้าค่าตัวคุ้มค่าตั๋วก็มา
ใช่
คาดหวัง
แล้วช่วงนี้คุณเล็กติดถ่ายหนังพรุ่งนี้เขาเคลียร์คิวไปส่งปะ
เคลียร์ค่ะ เพราะว่าเขาถ่ายวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็ 11 ก็เดี๋ยวมาส่งเพราะเป็นช่วงเช้าช่วงเช้าด้วย
อ๋อ
ตอนเย็นก็ไปทำอะไรก็ได้
2 เดือนที่จะมีที่จะเกิดขึ้นคาดหวังกับภาษาขนาดไหน
โอ้โห
จะได้แบบประมาณไหนเลเวลไหนดี advance ไหม
เอาจริงๆนะ แค่ สั่งกับข้าว ฟังเขาเข้าใจว่าเขาพูดอะไร
ก็ดีแล้วเป็นบุญแล้ว
ก็บุญแล้วพี่ <laughs> เพราะว่า สำเนียง British accent มันยาก
อืม
มันค่อนข้างจะแบบโอโอกลมๆแบบ
เออเออเออ
ช็อตช็อตช็อตไปหมดอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ จะได้เร็วได้ช้านี่คือขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเลยของหนูเนี่ยตอนเนี้ย
ถือเป็นประสบการณ์เนาะ
ใช
หรือจะไป่สัก5 เดือนดี
ไม่ต้องทำมาหากิน <laughs> จริงๆจริงๆตอนแรกวางไว้4แต่ก็แบบ
2 เดือนดีกว่า
ไม่อยากคุยกับเราแล้วหรอ
ไม่
รีบค่ะเดี๋ยวเธอมีงานไทยอื่นต่อ
ลูกค้าลูกค้า
อ๋อ นั่นแหละค่ะ
เออโอเค
โอเค
รอบหน้ามาคุยใหม่นะ
เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะคะ
เอาไปนว่าเดี๋ยวค่อยถามตอนหลังกลับมาดีกว่าเพราะว่าเลือกไปเรียนอยู่อย่างนั้นทุกรอบ